เมื่อครอบครัวคนดังแห่งวงการ ป๊อกและมาร์กี้ ควงลูกแฝด มีก้า มีญ่า มาร่วมกิจกรรมพิเศษ ไบกอนร่วมใจต้านภัยไข้เลือดออก ที่จัดขึ้นโดยแบรนด์ไบกอน เพื่อส่งเสริมการรับรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก และป้องกันยุงลาย ผ่านกิจกรรมแบบอินเตอร์แอคทีฟ โดยเนรมิตศูนย์การค้าเมกะบางนา ให้กลายเป็นสมรภูมิต้านยุงลายขนาดใหญ่
จริงจริงๆเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วเราก็รู้สึกผูกพันกับแบรนด์เนี้ยครับเพราะว่าเราก็ใช้อยู่ที่บ้านจริงๆอะเนาะแล้วก็ด้วยความที่บ้านของผมเนี่ยมันอย่างที่ทุกคนทราบเราติดน้ำแล้วก็มีต้นไม้มีอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ผมกับครอบครัวแพ้ยุงมากๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะโดนกัดเลยพอมีผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอุ่นใจไปได้อีกเยอะเลยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ก็เหมือนเป็นการสร้าง awareness ให้คนได้รู้ด้วยแหละค่ะว่าไข้เลือดออกมันอันตราย
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอะค่ะที่ว่ามีติดบ้านไว้สำหรับทุกบ้านเนี่ยแหละ เพราะว่าจะให้ไล่ตบยุงให้หมดก็ยากเกินไปไม่ไหว ฉีดเช้าแล้วก็กลางคืน
จิตเย็น
ง่ายสุดเช้าเย็นค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์กับทางครอบครัวของเราเลย
ตอบโจทย์เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เวลาแบบว่าเล่นชอบเล่นวิ่งไล่จับบ้างเล่นซ่อนแอบชอบไปซ่อนกันที่ไหนคะ
Inside the bushes, sometimes in the closet, sometimes
อยู่ใน
ภาษาไทยสิภาษาไทย
ที่ห้องที่ห้อง ข้างหลังผ้าม่านใช่ไหมคะ
and sometimes I hide behind the box.
ต้อง
อ๋ออยู่หลังกล่องด้วย หลังกล่องด้วย
Inside,
เพราะเนี่ย ชอบแบบแอบ
there's a lot of boxes inside the closet, and sometimes I hide.
ซ่อนเล่นซ่อน แอบก็ชอบ โดนยุงกัดเป็นประจำเลยอะค่ะ
ทำไมถึงชอบสิ่งด้วยครับได้ความรู้อะไร
ค่ะคือทุกครั้งที่แบบเวลาไปงานไบ
Boom, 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 boom,
กอนอาจจะได้ความรู้เก็บกลับ
boom, boom, boom.
มาใช้ในชีวิตประจำวันได้
Bim, bom, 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 bom.
จริงแล้วก็ง่าย
Bim, bom, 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 bom.
ตลอด เลยอย่างครั้งที่แล้วเราก็รู้ว่าอะสิ่งที่เราต้องเก็บที่บ้านน่ะมีอะไรบ้างห้ามทำให้บ้านรกเพราะว่ายิ่งบ้านรกเนี่ยเขาเรียกว่าหลืบที่ยุงสามารถแบบไปซ่อนไปแอบไปหลับได้แล้วก็
ลองนับในใจนะว่าอันเล็ก
มากัดเราตอนกลางวันหรือว่าพวกแบบว่าน้ำขังเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญอย่างพวกแบบขยะต้องเก็บทิ้งอย่าแบบไปแช่ไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
มี 11 11 11
เล็กหรือใหญ่
มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สามารถใช้ได้จริงตลอดเลย
ทำไมเราเลือก
คือคิดว่าทุกคนน่าจะเคยรู้จัก
คืออันดับแรกอยู่มา60ปีเราเกิดมาเรารู้จักแล้ว
ใช่
แน่นอน
เราเกิดมาเราก็รู้จักแบรนด์ไบกอนแล้วอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเราใช้ตั้งแต่เด็กด้วยค่ะเชื่อมั่นในตัวแบรนด์ด้วย
เชื่อมั่นอะ
คือไข้เลือดออกบ้านเราเนี่ยคือไข้เลือดออกคนไทยมันอยู่คู่กันมานานมากแล้วก็มีผู้เสียชีวิต แทบจะเกือบทุกปีเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากจะแบบสร้าง awareness ให้ทุกคนได้แบบระวังบางทีแบบว่ายุงตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะทำให้เราแบบว่า ลำบากได้ก็เลยอยากจะป้องกันดีกว่าแก้
ดีกว่า ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนนึกถึงโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวมากๆแล้วเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันว่ามันร้ายแรงแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนนึกถึงตรงนี้ไว้ด้วยมันมีวิธีแก้อยู่หลายอย่างนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือเราจัดบ้านให้ไม่รกนะครับผม2ก็คืออย่าให้มีแหล่งน้ำขังที่เป็น
อืม
จุดเพาะของยุงขึ้นมานะครับ 3ก็หาผลิตภัณฑ์อย่างไบกอนนะครับมาใช้ที่บ้านเราก็จะปลอดภัยจากโรคนี้ครับผม
อืม ค่ะ ใช่แล้วก็สามารถกำจัดยุงได้ภายใน3วันด้วยถือว่าง่ายสะดวกตอบโจทย์บ้านเรา
โอเค